ตะแนว มาแล้ว มาแล้ว
สวัสดีครับ เชฟนัทมาแล้วครับ หลังเลิกงานคือเก่าครับ เปิดตู้เย็นเมื่อกี้ได้อันนี้มาครับ ผักกาดกวางตุ้ง ผักกาดกวางตุ้งฮ่องเต้ เดี๋ยวสิมาเฮ็ดเมนูนี้เด้อครับ มาเบิ่งเด้อครับเด้อ ง่ายๆ ครับ
มาเตรียมวัตถุดิบกันครับ มา พี่ป้าก็มาได้บัดนี้ เตรียมผักกาดฮ่องเต้เด้อครับ เลือกเอาใบงามๆ นะครับ เอาไว้ควงซะก่อนเนาะ จะแม่นควงคักควงแน่ เอา หั่น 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 เอาไปล้างเด้อ สับกระเทียมต่อบัดนี้ เราจะเอากระเทียมไปเจียวเด้อครับ เราจะเจียวกระเทียมนะครับ วันนี้จะทำผัดผักกาดฮ่องเต้ น้ำมันหอย แซ่บๆ สับเข้าไป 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 เดี๋ยวจะเอาไปเจียวด้วยครับ หอมๆ ทำเองกับมือนะครับ เชฟนัทวันนี้ มา แน่ อีกแล้ว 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 ควงตะหลิวอีกแล้ว เอาให้หนำใจ เอาให้ม่วน เต้นไป โยไป หย่อนไป เอา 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 ให้โอกาส ให้โอกาส โจ้ โจ้ เออ พอใจละบ่